นี่ตะตะข่ายดักบิงดักนกทุกคน แทบบ่เห็นเลยมองสี่เส้นตัวนี้ หมูป้าทุกคน ก็บ่ได้ไกลจากหน้านี่ โอ้เสียงเครียดแต่แอห้องแค่แซวฮอดเถงพอดีมืด อ่ะสบายดีทุกคนสบายดีตอนบ่ายๆวันนี้เราก็อยู่ทับท้องไห้ท้องนาคือเก่า ก็กำลังจะไปใส่ด่าง ด่าง ทางมองพร้อมมาสิใส่มองพร้อมทุกคน ยังอยู่ท้องไห้ท้องนาคือเก่า ก็ยังบ่แล้วนะดำนาก็ กา คุณตาตั้งน้ำบ่
อืมสบายดีทุกคน
อืมอยู่หน้าบ่
อืม
นี่น้ำสร้างเขาก็ ไปใส่แล้วด่างมันต้องเอาเสียมทุกคนใช้เสียมขุด เสียม ดำกะเคอแล้วก็ย่างซิบไปเฮอนะ นี่เฮอนี่ก็ใหญ่เติบ นี่ตะกร้านี่ย่างซิบไปทั้งตะกร้าเด้อ ก็แล้วแหละแถวนั้นก็แถวเติบ ก็บ่หึงประมาณอาทิตย์หนึ่งอาจจะอาจจะได้ทุกคนอาจจะแล้ว นี่ให้ลูกสาว ลูกเขยลูกชายแล้วก็แม่เพิ่นดำท่า เสียงเครียดเอ้ห้องแค่แซวไปแต่อ่อนช้อน นี่บรรยากาศยามแลงครึมๆทุกคนบ่ได้แดดแล้ว เฮาไปหาซอป้าหากินก็มื้อนี้ไปใส่หม้องแล้วก็ใส่ระด้าได้ ใส่ด่างดักนกหั้นนะ เฮากำลังจะไป เออนี่ก็สิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ ก็เคยละเคยจะได้ไปป่าเต็มสติงแล้วทุกคน ทางพุ่นก็กระดำ ก็ยังบ่มีผู้แล้วนะทงนี้ทุกคน ก็ลงหน้านี่ได้สิบปลายมือแล้วนะ เดี๋ยวเราไปใส่ด่างก่อน มาฮอดพายแล้วทุกคน เราจะไปใส่อยู่พุ่นละโกบมาลำใหญ่อยู่พุ่น อยู่ทางโซนผายเบื้องนะทุกคน อุปกรณ์ก็ มันมีผามีเสมมีด่างถุงนี้มันมีตาด่างด่างใส่นกได้ แล้วก็ด่างใส่ปลาได้ก็คือมองกันทุกคน <laughs> การซอกปลาหากินทุกคน กะห้าวยังการนำเวหายการหน้าอยู่ยังบ่ทันแล้วยังบ่ทันสำเร็จ ก็เฮาสิใส่ มองแล้วก็ใส่ด่างเพื่อพอได้ยามเฮ็ดเวพร้อมทุกคน ปลาจำนวนเฮาปล่อยมันเฮากัดแล้วนี่ ตัวนั้นเขาก็กัดอยู่ อย่ามันลง ไปเบิ่งกลมลำไยก่อน เบิ่งหันคือสิกินทุกคน อาจจะกินเบิ่ง เราต้องแวะตัดเอาไม้ช่างไผ่ก่อนทุกคนเฮ็ดเฮ็ดขั้นมันเด้ เฮ็ดลักมันก็เอิ้นว่า นี่ ซ้ำนี่พอดีแล้วนี่ ตัดแล้วก่อน มันได้ใส่ลักได้ใส่ด่าง ตัดหลักมันก่อน ซอออน ยามันกับพันข้าว สั่นนี่ถือว่าพอแล้วยาว นี่ อย่างอีกหลังหนึ่งทุกคนจะให้โต๊ะตัดอีก ได้ไม้มาแล้วสองอันสองอัน เราจะไปใส่โกลำไยแหละทุกคนนั่น โกลำไยที่เราจะใส่นะถุง ก่อไม้เราก็อยู่ก็คือนี่กับโกลำไยก็ ไปใส่ก็หอดแล้ว เราทางแล้วมันไว้แล้วเสานี่ ทุกคนมันลำไยนะ ดกอยู่นะ กับมันลำไยเม็ดน้อยๆนึงทุกคน สองโก๊กเฮงกันเลยโก๊กนั้นอยู่ โก๊กนั้นอยู่ แต่โก๊กนี่ดกกว่า แต่ว่ากลางคืนมันพวกเจี๋ยพวกบิงมันสิมากินนี่ เราจึงใส่เราใส่แต่ สากล้างหนึ่งอยู่หัน นี่ทางแล้วนี่ แล้วก็ล้างนี่เขามาใส่มั้ง พอมันบินเข้ามามันจะมากินนะมันต้องมันต้องติด ใส่ไปแล้วนี่ได้ด้วยคนนะ ใส่ไปแล้วนี่ได้ ซื้อบางปีนี้มันได้ป่ะ เดี๋ยวเขาจะใส่ก่อน รวมใส่เขาคุ้นรักก่อน ก่อน เบอร์หกละด้านะ โบที่โบห้าง กับเก้าและด่างเนี่ยด่างรักนกเนี่ยดักบิงเนี่ย มันเก้าได้แล้วเขาใส่แต่ แต่ข้าวดอกดอกงิ้วบูเท่าละไม่ไว้ เขาใส่ดอกงิ้วก็ใส่อยู่ผายนี่แหละ เดี๋ยวเขาไปใส่แล้วมาลำไยบัดนี้ ยุงกับยุงด่างเก้าทุกคน มันเป็นด่างเก้าเลย เอานี่ มันคือสั้นแต่ว่าวันนี้ เอาเลย ผมแล้วเลย แล้วเรียบร้อยทุกคน แล้วเลย นี่ตะตะข่ายดักบิงดักนกทุกคน แทบไม่เห็นเลย ถ้ามันรับกับเบอร์ไม้นี่เบอร์เลย มันจะเอามาตอมนี่ทุกคน นี่เอามาตอมมันจะติดเลย ไปแล้วนะเขาได้หลายโตนะถือได้ เป็นชิปใช้มือทำอิฐนะ มันเป็นดงลิงลายเจลายมันมีผลไม้เนี่ยมันมัก ก็คือลำไย เห็นป่ะทุกคน เฮา กลางตัดไปเลย มันบินเข้ามานี่เข้ามาจะตอมกินแมงเงาะกินนั้น มาลำไยนี่พอดีเลย ก็ได้สองลางนี่ติดคักเลยใส่ขานะครับกัน ถือว่าโอเคแล้วนะสำนี้ก็ แม่พึ่ง โอ้ตัวผงพึ่งทุกคน ไปเลย ยามนี้เพิ่งบุเป็นห้างเพิ่งย้ายห้างเด่น นี่ติดกับน้ำตัวนี้นะบุ้งห้อง กะซุกคักได้บุคักได้ มาลำไยอันนี้มันเป็นบ้าลำไยแบบมันนั้นนะทุกคนน้ำบ่เยอะหลายนะ หวานอยู่หาน้ำหนุนมันน้อย หนุนหน่อยเดียวนะ ลุกห้าเลยเป็นงูอยู่ ลองเบิ่งมื้อเช้าทุกคน ข้าสิมายามเบิ่ง ถือว่าเหมาะสมนะใส่นี่นะ ไม่ว่าแต่ลิงนะมาพานเนี่ยนกมาพานก็ยังถือนะ แต่ค่ายดักนก มันเป็นลำไยนี่ เอาไปใส่หม้องต่อทุกคน หม้องก็สองหลังนะ มันมีหม้องสี่เส้นกับหม้องห้าเส้นอยู่นี่ เราจะใส่พายตัวนี้แหละ ใส่เติน มืออื่นก็มายามด่างดักนกนี้แล้วก็ ยามมองเลย มองสี่เส้นตัวนี้ จะเป็นมองเก้าอีกใส่ได้สองปีแล้ว นี่เอาใส่แถวนี้ทุกคน มันเป็นแม่น้ำใหญ่นี่ป่าน้ำบอนจุดเซลอยู่เนาะ แล้วมันเป็นแง่นี่ต่างหากนี่ มันจะใส่แง่นี่ ตัวนี้นะใส่บ่ได้ลึก นี่ ป่านี่มีลายได้ มันเป็นแบบหกนะ แบบน้ำ น้ำลึกแล้วกันหก ป่าแกวน เราจะใส่ก่อน ใส่นี่หลังหนึ่งแล้วเราไปใส่ที่บนหลังหนึ่ง บอลจะเซลป่านะ ล้มเลย แล้วเรียบร้อยทุกคนนี่เราใส่ไปนี่ เราจัดตัดคอเคตัวนี้ตัดไปนี่แล้วก็เกี่ยว ไปกู แต่ยาวฮอดปุ๊บหนองนี่ฮอดพายเฮา แต่เป็นพายเฮาคือเก่านี่ก็ แต่มันหกเนี่ยมันบ่มีปลาเลี้ยงมีแต่ปลาธรรมชาติตัวนี้ อื่นเช้าไปได้จึงยามไป มันใส่รางนี้ไปใส่อยู่ อย่างรางนึงตัวนี้มองห้างตัวนี้ เราก็ได้สองอย่างทุกคนใส่ด่างดักดักบิงดักนกนี่ กับใส่มอง ถือว่าสามอย่างนี่ยังบ่มานถือว่าโอ้ย แต่เก้าสิบ่เหลือบ่ได้แนวนึงก็แนวนึง นี่หาสิใส่ใส่ทั้งตัวนั้นตัวนั้น มองสั้นนะตัวนั้นใส่พวก อย่างที่สอง มองนี่บ่ยาวบ่ได้ อืม ยานปีงทุกคน เรียบร้อย ใส่อยู่นี่หลังนึง เดี๋ยว ดาวดักนกเขา แล้วก็หลังนึงก็ใส่อยู่ ก็ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆทุกคนเขาใส่ไว้ตะเวนได้ เขาก็บ่ได้กลับเอาไปดำหน้าใส่เขาทุกคนเขาสิไปหาอยู่หากินละแรงนี่ก่อน เขาล่อเบิ่งแถวดงนี่ก่อนมาละมานไปเด้อ ถึงเธอมันมานเฮ้ยทุกคน หลังจากใส่หมองใส่ด่างแล้วเขาสิไปต่อ ไปดงโตนี่ละ ดงแค่หน้านี่ละ ก็มีคือกันนะพวกไก่ป่าพวกกระเหาะกระแตทุกคน แต่ว่าเนื้อใหญ่ก็เห็นพอดำพอดีนะบ่แม่นสลายครับ มัน แถวนี้นะมีอยู่ประเภทประเภทอันนี้นะ เสือเสือแมวบ่เห็นอม เห็นแฝงเนี่ย มีอยู่ แต่เฮาบริการดอกพอแม่นอนท่าผู้เดียว เฮาสิไปลัดแรงช้ำคำนี่ก็มานะมันจะมานเพื่อทุกคน เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เฮามานี่ก็เห็นห้อยหมูแล้วนะ มันตะลุลงมานี่ จึกนี่ เขาขีดอ้อมแล้วนี่ หมูป่าทุกคน เขาบริไกลจากหน้านี่ พี่ ป๊อ ใหญ่เติบเลย ดับห้าสิบโลทุกคน ไปทางเลย ขึ้นพี่ ขึ้นพี่ มันมาแต่พี่ทุกคน มันมาแต่ดงมานี่ เราต้องไปพี่มาเนี่ย เราต้องไปลัดพี่ แต่หน้ามานี่ก็ไม่ได้ไกลทุกคน ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรนี่ นี่เราใส่หมองมาแล้วประเทศห้อยหมูห้ามเลยไม่เลย เขาสิเขาไปดงอันนี้ ขึ้นห้อยเบื้องนี่ขึ้นฝั่งห้อยเบื้องนี่ ความห้อยเบื้องนี่ความห้อย ความห้อยเบื้องนี่นะ ปูปลานะอ่านอยู่นี่ปูปลานะ เอาเกี่ยวล้ออ้อมมาแล้วนี่นะ อ้อมมา เอายานมันอยู่นี่ เอาเกี่ยวอ้อมยังบ่เห็นน้อยความ คำปั๊บทุกคน สองเธอแล้วหมูตัวนี้นะ เอามาดักหมูตัวนี้นะ บ่เห็นเงาทุกคนบ่เห็น ดงนี่หกบ่ดีหรอมันหกดงหก เอาเกี่ยวอ้อมแถวดงนี่บ่เห็นห้อยไปเลยมันห้อยมาห้ามห้อยออกมานี่ แต่ว่าหมูนี่มันเป็นหมูพายหมูท่อตัวเดียว มันน่าจะอยู่นี่ทุกคน เอาเมื่อยดักแล้ว ไม่เห็น ลองมาก่อน ลองมา ชองเธอแหละหมูตัวนี้ จักมันจะอยู่เจอแล้ว มืดฝนกลับมาเลยทุกคน ห้อยฝนยังไม่ห้ำเลยพื้นนี่ฝนตก เอาหลอกไปทางนั้น มือเทียงก็นอนอยู่หน้านี่ มืออื่นจะมายามมองยามด่างดักนกทุกคน โอ้ เสียงใสครับเลย คำคำมันจึงห้องนะแมงอันนี้ทุกคน แมงวางเขาเอิ้นว่าแมงวางนี่มันดิป หลายเลย สลายมันสิจับอยู่ต้นไม้ย่าง คำมาละห้อง แต่ห้องเท่ายามยามฤดูเดือนหกต่อเดือนเจ็ดใช่ไหม เดือนแปดเดือนเก้าไปแล้วก็มีห้องก็ สัญลักษณ์คือแมงวางห้องแล้วคือคำ ถ้าสาวไห้สาวหน้าเฮาไปกัน ไปให้ไปหน้าโบเห็นตะเว้นนะนะ กลับก่อน คำปับทุกคนเอ้ยเวนหมูตัวนี้นะซองเธอละ บักใหญ่เลยหมูตัวนี้นะกันพอนะ ไม่ได้ไกลกันได้กับหน้าในพานนี่นะนะ ก็คือนะ มันอยู่ตรงนี้นะแคมหน้านี่ มันกว้าง มันอาศัยกินมันต้นหือหือแถวนี้นะมันต้นลงหล่อเขานี่นะ หน้าก็อยู่นี่ ประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรนี่แหละ ได้ดีจะได้หมูตัวนี้นะ ต้องใช้หมาทุกคนมาไล่สักมือก่อนแล้วหน้าก่อน เอามาจอบเลยเบิ่งถึงเธอมันคาดได้นะ มีพบ กลับก่อน เสียงเครียดแต่แอ้ห้องแค่แซวฮอดเถงพอดีมืด อืมนี่ว่าบ่งบอกว่ายามหน้าแท้จริง ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาจจะแล้วทุกคน มันอื่นเฮ้อนี้มืออื่น นอนหน้าคือเก่า พอตะมืดเลย กลับมาฮอดเทียงเรียบร้อยทุกคนป่านนี้ก็เฮาสิปิดวิดีโอได้ เดี๋ยวมื้อเช้าจะไปยามด่างแล้วก็ยามมองทุกคน เอาเอาคลิปไหมมันละมานบ่มันละทึกบ่ สำหรับคลิปไปใส่มองแล้วก็ไปลาดแรงนี่ก็มีมานไปเลยเลยก็สิได้ปล่อยให้ทุกคนได้เบิ่งเพราะว่า ยังการนำเบี้ยหายกันนะ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ทุกคนโชคดี สวัสดีและสบายดี